สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องคิดอยากค่ะตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นค่ะ พี่น้องอันนี้ก็คือข้าวปุ้นแห้งนะคะ พี่น้องหนูเอามาต้มไว้กำลังต้มบ่ทันได้เปื่อยดอกค่ะ พี่น้องนี่ค่ะซื้อมาตามห้างทั่วไปแล้วค่ะบ่มียี่ห้อตายตัวนะคะ พี่น้องแล้วก็อีกเมนูหนึ่งหนูสิเฮ็ดก็คือทอดไก่ค่ะทอดไก่กรอบๆกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆกับข้าวปุ้นต้มนะคะ พี่น้องก็มีแค่นี้ค่ะ เมนูมื้อนี้แล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวหนูสิเฮ็ดทอดไก่ให้เบิ่งแป๊บนึงค่ะพี่น้องเพราะหนูเฮ็ดดูเมนูนี้เนาะแล้วก็สิตำบักหุ่งให้เบิ่งค่ะแต่ว่าไก่ที่หนูสิบอกก็คือเป็นน่องสะโพกเป็นสะโพกนะคะพี่น้องขออนุญาตใส่มือจับให้เบิ่งค่ะหนูแผ่ออกเสร็จแล้วเนาะค่ะหนูก็หมักด้วยผงปรุงรสค่ะใส่พริกไทยค่ะพี่น้องแค่นั้นละค่ะแล้วก็บันสิทอดหนูก็สิโรยแป้งโกกิแล้วก็ทอดเลยค่ะพี่น้องให้มันกรอบๆเหลืองๆแค่นี้เนาะค่ะส่วนข้าวปุ้นเดี๋ยวหนูจะต้มอีกเตาหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาทอดไก่กันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องน้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะน้ำมันนี่หนูเพิ่งทอดไก่ไปครั้งเดียวเนาะค่ะหนูก็เลยจะมาทอดอีกรอบนึงค่ะส่วนนี้ค่ะพี่น้องไก่หนูเอาใส่แป้งโกกิเมื่อกี้ค่ะเอาคลุกเคล้าลงไปนะคะพี่น้องนี่ค่ะจะสีแค่นี้ละค่ะพี่น้องเพื่อให้ไก่มันเหลืองกรอบนะคะ น้ำมันบ่ทันได้ร้อนดีค่ะพี่น้องแต่ว่าใจร้อนกว่าน้ำมัน เอาละค่ะพี่น้องทอดไปเรื่อยๆค่ะจนเหลืองกรอบที่จริงนะคะพี่น้องถามพี่น้องมีเวลาค่ะให้น้ำมันมันร้อนจะจัดกว่านี้นะคะพี่น้องแต่ว่าหนูบ่มีเวลาหนูฝ่าวค่ะก็เลยใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะแต่น้ำมันก็สิพอดึมๆอยู่สิค่ะเดี๋ยวมันก็สิค่อยร้อนค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮ็ดจังซี่มันสิอมน้ำมันนะคะพี่น้องหนูบ่แนะนำให้เฮ็ดตามหนูเนาะค่ะอันนี้คือเป็นชั่วโมงเร่งด่วนยามเช้าค่ะพี่น้องเพิ่งสิกินข้าวเพิ่งสิเฮ็ดงานค่ะก็เลยฟ้าวๆฟังๆแน่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆค่ะ ข้อดีของการที่เฮาคลุกแป้งกรอบนะคะพี่น้องยี่ห้อใดก็ได้แหละแต่พี่น้องมีค่ะไก่เฮาสิเหลืองกรอบกรุบๆเลยล่ะค่ะพี่น้องกินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆยุงก็เส้นข้าวปุ้นเบิ่งค่ะพี่น้องโอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง เราผักมันจะมีอีหยังแนวค่อยติดตามเบิ่งค่ะพี่น้องเรื่องผักหนูบ่ต้องห่วงเลยพวกหนูนี่มีเต็มเลยค่ะเพราะว่า แถวนี้ค่อนข้างสิอุดมสมบูรณ์เพราะป่าเราปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้องมันก็บ่ได้เกิดเองเนาะค่ะ <laughs> ป่าเราปลูกไว้ค่อยได้กินค่ะถ้าบ่ได้ปลูกก็บ่ได้กินเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตทอดไก่ไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องไก่เฮาก็จะเหลืองกรอบอยู่สิค่ะหอมหวนๆเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูจะทอดไก่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนูจะพามาตำบักหุ่งต่อค่ะช่วงนี้พี่น้องเดี๋ยวหนูจะพามาตำบักหุ่งนี่ค่ะบักพริกก็จะมีทั้งพริกแห้งพริกสดนะคะพี่น้อง มื้อนี้หนูจะบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะพี่น้องตำแต่บักหุ่งซื่อๆนี่นะคะเพราะว่าใส่กระเทียมหนูว่ามันจืดเนาะค่ะจะลองเอาแบบบ่ใส่เบิ่งค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตตำบักพริกให้แหลกก่อนค่ะเอาละค่ะพี่น้องตำบักพริกแห้งแรง แห้งแล้วละค่ะพี่น้องใส่มะเขือเทศลงไปค่ะมะเขือเทศกับเป็นมะเขือเทศทอดเลยค่ะพี่น้องมะเขือเทศลูกใหญ่ๆเพราะว่าซื้อมาหลายมันจะเน่าถิ่มเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะใส่มะเขือเหลืองมันจะหน่อยนึงค่ะ มักมักมะเขือเหลืองค่ะพี่น้องหนูมัก
เที่ยงเราจะมันบ่ไปใส่
นี่ละตัวนี้ละนะ นี่แหละค่ะเอาเม็ดมันไว้ให้ปลาแล้วเพาะพันธุ์อีก ใส่บักนาวลงไป
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เปรี้ยวๆหวานๆเด้อค่ะพี่น้องตำบักหุ่งหมูสดสไตล์นี้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงดีใจมากแล้วจ้า
มื้อนี้เป็นตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นกับไก่ทอดค่ะพี่น้องเป็นอาหาร บ้านๆคือเก่าค่ะ เอาละค่ะชูรสใส่ลงไป
นี่เด้ อค่ะข้าวเหนียวก็มีเด้อ
ข้าวเหนียวก็มี ใส่ชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะเจ้าวะ เอ้ยเฮีย ของดีมีหน่อยเพิ่นว่า น้ำตาลทรายของหนูขาดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องหนูสิใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลเนี่ยความหวานค่ะพี่น้องอะผู้ใดบ่กินหวานอย่าเฮ็ดคือหนูนะคะแต่ว่าหนูตำบักหุ่งขาดบ่ได้อีหลีค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วค่ะ ใส่3 ทัพพีเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูต้มบ่เข้มข้นปานใดค่ะ ตามด้วยน้ำปลาหน่อยนึง เอาละค่ะพี่น้องที่นี่ ยั่วเลยค่ะ หอมหวนๆอยากให้ได้กินน้ำค่ะอยากให้มาหยุมน้ำค่ะพี่น้อง หนูบ่ได้ตำบักหุ่งให้เบิ่งโดนเติบเลยพี่น้องเพราะว่าหนูเฮ็ดอาหารไทยแล้วก็อาหารอีสานแกงๆเนาะค่ะส่วนถ้าเป็นส้มตำจังซี่ก็เป็นคลิปกินโชว์ค่ะพี่น้องก็บ่ได้ตำให้เบิ่งค่ะ ถ้ามีปูนาเนาะค่ะพี่น้องปูดองเลยค่ะปูนาปูดองใส่ไปนำคือสิแซ่บ เอาละค่ะมื้อนี้สีสันบ่ค่อยจ้าปานใดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ากินกันหลายคนค่ะผู้คนบ่กินเผ็ดก็มีหนูก็เลยเอาแบบบ่เผ็ดแห้งค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอซิมนะคะ เติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาร้าซื้อค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะแซ่บนัวแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ จะแต่งข้าวกินกันเลยค่ะตำบักหุ่ง กับข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสีสันหน้าตาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็มีข้าวปุ้นนำเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะตำบักหุ่งหนูค่ะพี่น้องกับสไตล์เก่าค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานแบบสไตล์บ้านๆเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ค่ะสีสันหน้าตากับสะบ่แซ่บบ่นัวปานใดดอกค่ะแต่ว่ารสชาติค่ะเดี๋ยวซิมเบิ่งนี่โอ้พี่น้องสิฮู้ว่าแซ่บอีหลีค่ะ ก็ของหนูความ เป็นความแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะของหนูสิขาดบ่ได้เลยค่ะบ่ว่าสิตำไทยตำปลาร้าหรือตำหยังค่ะต้องมีรสหวานเนาะค่ะใส่บะเขือเหลืองลงไปค่ะพี่น้องส่วนอันนี้ค่ะไก่ทอดค่ะพี่น้องทอดไว้แก้เผ็ดซื่อๆหรอกค่ะพี่น้องทอดมากินไว้แก้เผ็ดแล้วก็มีข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นแห้งค่ะพี่น้องต้มใหม่ๆเอามาหยุมกับตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะพี่น้องแล้วก็ผักก็สิมีดอกแคสดนะคะพี่น้องสิ่งที่หนูขาดบ่ได้หนูมักหลายค่ะแล้วก็บะเขือค่ะผักบุ้งไทยค่ะพี่น้องเอามากินพ่อ 2-3 ยอดค่ะแล้วก็ยอดกระถินค่ะพี่น้องกะหล่ำปีค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ มีคือเก่าค่ะกำลังห่อนๆใหม่ๆค่ะพี่น้องนี่นะคะอาหารอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาเว้าน่วหัวมวนเขามากินเขาหัวผ้านะคะพี่น้องมื้อนี้พามากินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นกับไก่ทอดค่ะมาจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาแซ่บๆด้วยกันค่ะ